ตอนนี้ผมเลิก PK แล้ว
ทำไมวะ
ฮะ
ทำไมวะ
ก็หาทำอย่างอื่นพี่เอา PK เราไปผมเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะผมไปสุดแล้วผมก็พอแล้ว
เหรอโลกมึงเองดิสัตว์
ใช่ เอ้าอันดับหนึ่งของโลกจริง
โลกส่วนตัวแต่กูไม่เห็นมีใครก็บอกมึงทำโลกไง
<laughs> ทุกคนบอกพี่โทนไปสิโอ้โห เขาไปสุดแล้วเขาก็ไม่ขี้เกียจเล่นแล้ว
ไม่มีหรอกกูไม่เคยเห็นใครเขาบอกมึงเป็นแชมป์โลกเลยมึงตั้งตัวเป็นศาสดาเอง
ก็พี่ไม่ได้เล่น TikTok ไงพี่จะไปรู้อะไรล่ะ
ก็นี่งานมาได้แล้วไง แล้วมึงไม่ทำงานเหรอวันเนี้ย
ถามสิเพิ่งตื่น
โอ้โหพ่อคุณแม่คุณบ่ายสองมึงเพิ่งตื่น
เมื่อคืนนอนเช้า
เหรอ
เมื่อคืนยันหว่าง ตอนนี้ ทะเลาะกับคนทั้งวันน่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ทะเลาะกับใครนักหนาวะ
ทะเลาะกับคนต้มมาเดี๋ยวโดนช่วงนี้โดนต้ม
โดนต้มอะไรวะ
โดนต้มพระไง
โดนต้มพระยังไง
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไง โดนต้ม
มาซื้อกูมากมายตอนนี้ของกูเยอะเลย
แล้วผมอ่ะ เดือนที่อาทิตย์เดือนที่แล้วเนี่ยมีคนมาซื้อพระผมไป25 ล้าน จ่ายเช็คให้ผมใบละ4 ล้านกว่า ใบแรกก็เด้งเลยครับผม ใบแรกก็เด้งเลยขอบคุณหัวใจด้วยครับ แล้วพี่ดูเด็กปวดหัวไหมล่ะ
ใช่เวลามึงโพสต์ด่าเนี่ย ขอร้องอย่างได้ไหม
ได้
มึงแท็กมันเลยได้ไหม
โอ้ถ้าแท็กเลยตายเลยพี่ถ้าแท็กเลยตายเลย
ทำไม
ถ้าผมแท็ก
มึงจะโพสต์ด่าใครทวงใครมึงบอกชื่อไปเลย
บอกชื่อไปตายเลย
ทำไมอ่ะ
แบบถ้าบอกชื่อนี่คือพิฆาตเลยนะพี่บอกชื่อนี่คือพิฆาตเลย
อ้าว มึงแล้วให้คนอื่นเขาสงสัยทำเฮียอะไรล่ะครับ
<laughs>
บางคนเขาสงสัยกู
เอ้ยจะสงสัยพี่ทำไมอ่ะ
ก็โถ มึงก็รู้ โทนบางแคนี่โผเป็นเป้าอยู่แล้ว คือพูดอะไรผิดไม่ได้เลยโหจ้องจะยำกูอย่างเดียวเลยเวลานั้นมันก็แท็กเลยโพสต์เลย
ต้องบอกว่าโทนบางแคนี่รอดแล้วรอดคนเดียวแล้ว
อะไรโอ้โหกูรอดมาแล้วไอ้สัส
คนอื่นตายหมดแล้ว
กูลูกพระพายตายยากตายไม่เป็น
ก็เนี่ยครับถึงบอกโทนบางแครอดแล้ว
กูจะบอกว่าอย่างนี้เวลาดังอ่ะ มันต้องดังพร้อมความสามารถ
อืมใช่
ถ้าชื่อมึงดังกว่าความสามารถนะแม่งรอดยากกูบอกเลย
อืมจริงพี่
เข้าใจป่ะคือต้องทำให้ความสามารถมันดังเท่าตัว
ถูก
เท่าชื่อเสียงเราด้วยแต่ถ้า
ถูกต้อง
ชื่อเสียงแม่งดังกว่าความสามารถนะยังไงมึงก็รอวันมรณภาพ อะไรครับ
แล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะ
ชื่อเสียง
อันนี้ไปให้พี่บอมดูเลยให้พี่บอมแยกบล็อกให้ด้วย
ไอ้กุญแจรถอยู่ไหนอะ
มึงจะไปแล้วใช่ไหม
ยัง ไม่ได้ไป เพิ่ม นี่แหละตอนนี้วงการพระปั่นป่วนมากๆเลย
กูไม่ปั่นป่วนเลยกูเห็นกูขายดีซื้อดี
ก็พี่รอดแล้วไงพี่รอดแล้วพี่ก็ไม่ปั่นป่วนสิ
ดูหน้าตาดิเฮียมคนหน้าตาดีอย่างงี้ เอ้ยทำไมมึงดูหน้าตา drop ไปแล้วเจอกูไปเนี่ย
drop เลยแหละ เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง ปึ๊บ
ทำไมจอเป็นเฮียอย่างนั้นล่ะครับ
ปอนบอกรอของดีจากพี่โทน
ได้
พี่รู้จักน้องปอนไหมน้องปอนก็ทำไอ้นี่นะ